สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Channel PickoutOKC อีกแล้วนะครับ โดยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วง Closed Beta หรือว่าช่วงทดสอบเกมนั่นเอง นี้ผมก็จะมาบอกเอ่อเจ็ดเรื่องที่เราควรรู้นะครับ ในการเล่นเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมู ถามว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็คืออย่าปล่อยให้น้องหมูในฟาร์มของเราสกปรกนั่นเองครับ ถามว่าทำไมก็เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้น้องสกปรกนะครับ โดยที่เราไม่ได้จ้างคนทำความสะอาดคอกเนาะก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะแปรรูปตัวสินค้าได้จากน้องหมูนะครับ แล้วก็เราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ไอเทมต่างๆได้นะครับ รวมไปถึงการผสมพันธุ์เลย คือเกมจะล็อกหมดเลยนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย วิธีแก้ก็คือให้เราอาบน้ำน้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็บางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้นะครับ ก็คือจำนวนที่แปรรูปของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของโรงงานแปรรูปนั่นเอง ยิ่งระดับเลเวลของคอกของเรามีระดับมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนของเมนูอาหารของเราในการแปรรูปแต่ละครั้งได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย อย่าลืมไปแปรรูปกันนะครับ อัปเกรดกันให้เรียบร้อย ต่อมานะครับพูดถึงไอเทมกันบ้างก็คือไอเทมยารักษาโรคนะครับ ก็คือไอเทมนี้สามารถใช้ก่อนหรือหลังเพื่อนมายามาวางยาเราได้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราใช้ก่อนเพื่อนมาวางยาเราเนี่ยมันจะมีผลยังไงก็คือ เวลาถ้าเกิดเพื่อนมาวางยาในช่วงเวลาของยานะครับ ก็จะทำให้เราไม่ได้รับผลของการวางยาพิษนั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดหากเราโดนวางยาพิษไปแล้วนะครับ ก็เราก็จะสามารถรักษาหายได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าจะมีคนแกล้งเราแน่ๆเราก็อาจจะเปิดยายารักษาโรคกันเอาไว้ก่อนได้เหมือนกันนะครับ สำหรับยาไอเทมวางยาพิษนะครับ เราก็สามารถใช้ที่ฟาร์มเพื่อนได้นะครับ ซึ่งจะมี cooldown อยู่นะครับ ก็คือเบื้องต้นก็จะเป็น สิบสี่ นาทีนะครับ ถึงจะใช้อันใหม่ได้เนาะ อย่างที่สี่นะครับก็คือหลายคนจะถามมามากเลยก็คือคะแนนถ้วยทำยังไงให้ไปไวๆนะครับ ให้ขึ้นไวๆนั่นเองก็คือคะแนนถ้วยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ โดยหลักๆก็คือจะมาจากการที่เรา level up หรือจะเป็นการผสมพันธุ์หมู โดยที่เราจะเอาหมูของเราไปผสมพันธุ์กับหมูของฟาร์มของเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นการแกล้งเพื่อน รวมไปถึงการขโมยหมูจากเพื่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะขโมยหมูสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็จะได้แต้มเหมือนกันนะครับ อย่างที่ห้าเลยนะครับก็คืออย่าทิ้งน้องหมูไว้นานๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูตัวใหญ่ที่เราเลี้ยงจนสมบูรณ์แล้ว หรือว่าจะเป็นหมูตัวเล็กที่เพิ่งคลอด ก็ไม่ควรจะทิ้งไว้นานนะครับ มันเข้ามาดูนะครับ อย่าให้เกินเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเกมจะระบุไว้ว่าถ้าเกิดเราทิ้งน้องหมูไว้นานจนเกินไปจนถึง สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะทำให้เพื่อนที่มีเรามีเพื่อนกับคนอื่นนะครับ ก็จะเข้ามาขโมยหมูของเราได้นั่นเอง ซึ่งขโมยสำเร็จอยู่ไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเพื่อนแล้วล่ะครับ ก็อย่าลืม เอ่อหมั่นเข้ามาดูแลฟาร์มเราบ่อยๆ ระวังหมูหายหมดฟาร์มนะครับ อย่างที่หกนะครับก็คือจะเป็นการสร้างมิตรภาพกับเพื่อนที่ดีที่สุดนั่นคือการให้ของขวัญนนั่นเอง โดยการให้ของขวัญนะครับ ก็เราสามารถเลือกเพื่อนที่ให้ของขวัญได้นะครับ แล้วก็เป็นไอเทมนะครับ อาหารนั่นเอง โดยเราสามารถส่งให้เพื่อนได้หนึ่งชนิด โดยรวมแล้วก็คือสามารถส่งได้ทั้งหมด ห้า คนนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลย หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะส่งให้เพื่อนคนนี้คนเดียว เราก็สามารถที่จะส่งให้ทั้งหมด ห้า อันเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับที่กำลังจะพูดถึงก็คือการชวนเพื่อนเพื่อรับเพชรนั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับของเกมที่จะทำให้เราได้รับเพชรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยการที่เราชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนั่นเอง เราก็จะได้ผลตอบแทนเป็นเพชร ยี่สิบห้า เพชรนะครับ ต่อคนหนึ่งคนที่เราชวนมาได้นั่นเอง ถ้ารวมเพชรทั้งหมดถือมากถึง สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหาเพชรนั่นก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจเลยเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็ผมจะได้นำข่าวสารดีๆ หรือว่าวิธีเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ